น็อตวรฤทธิ์ซัดเดือดเพชรและไอติมไม่ใช่ทุกคนใน 14 ล้านเสียงอยากแก้ม.112 เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องของม.112 และการยกเลิกเกณฑ์ทหาร ซึ่งล่าสุดไอติมและเพชรกรุณพล สส.พรรคก้าวไกล ซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาพูดคุยเรื่องราวทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคก้าวไกล อีกทั้งพูดถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทางรายการแฉที่มีมดดำและน็อตวรฤทธิ์รวมไปถึงดีเจดาด้าเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยมีบางช่วงบางตอนด้านเพชรกรุณพลได้พูดถึงเรื่องม.112 เอาไว้ว่า ม.112 หรือยกเลิกเกณฑ์ทหารที่บอกเราสุดโต่งที่อังกฤษก็มีญี่ปุ่นก็มีสุดโต่งไหมสวีเดนเดนมาร์กก็มีเจ้าโดยต่อมาไอติมได้พูดต่อว่าถ้าเกิดพรรคการเมืองมีวาระออกมาชัดเจนและได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งจะสามารถเรียกว่าสุดโต่งได้อีกหรือซึ่งน็อตวรฤทธิ์ก็ได้ยกมือขอแย้งโดยบอกว่า 14 ล้านเสียงที่เลือกคุณมาไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนม.112 เขาอาจจะซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณเช่นเรื่องของเงิน 3,000 บาทหรือยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนแปลงกฎหมายข้อนี้ที่คุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตามทันโลกคนอื่นเขาประเทศไทยก็คือประเทศไทยเรามีรากเหง้าของเราน็อตวรฤทธิ์กล่าวโดยไอติมได้กล่าวว่าไม่ได้บอกว่า 14 ล้านเสียงเลือกเพราะแก้ม.112 แต่เป็นเรื่องของภาพรวม 300 นโยบายมันไม่ควรจะบอกว่าสุดโต่งไปเพราะประชาชน 14 ล้านคนเห็นด้วยกับภาพรวมของนโยบายเหล่านี้ด้านเพชรกรุณพลกล่าวตอบว่าที่สำคัญต่อให้เราเป็นรัฐบาลเข้าไปพรุ่งนี้จะแก้ม.112 ให้ได้ถ้าแก้ม.112 ไม่ได้จะไม่ยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ผลักดันสมรสเท่าเทียมไม่ใช่คือเราจะค่อยๆเข้าไปอันไหนต้องการพูดคุยก็ต้องคุยอันไหนขับเคลื่อนได้ก็ขับเคลื่อนไปทั้งนี้หลังจากที่พูดคุยจบน็อตวรฤทธิ์ก็ได้กล่าวต่อว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวเชื่อว่าตูก็โดนเต็มเลยตอนไลฟ์ตูก็โดนด่าคุณผู้ชมผมเป็นพิธีกรนะครับมีหน้าที่นำเสนอและสอบถามทั้งนี้เพชรกรุณพลเอามือวางที่ตักเพื่อนพร้อมพูดว่าผมอยากจะบอกว่าอย่าว่าเขาเลยครับแค่นี้เขาก็บาปมากพอแล้วซึ่งในขณะที่รายการได้ไลฟ์ออกไปก็มีประชาชนมากมายแสดงความคิดเห็นถึงน็อตวรฤทธิ์ในเทปนี้ว่าน็อตออกอาการสีหน้าและท่าทางที่อินมากเกินไปจนลืมไปว่าตนเองนั้นกำลังสวมบทบาทพิธีกรอยู่แต่บางส่วนก็มีชื่นชมน็อตที่ได้เป็นตัวแทนพูดความรู้สึกของตนออกมา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ